มาแล้วเด้อแม่ รถแห่โดมแซ่บอุบล จากบ้านชัยมงคล ตำบลโชคชัย คือสำนักงาน อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ฝากเป็นลูกหลาน มีการมีงานคิดฮอดแน่เด้อ โอ้ยน้อ ขอแรงเชียร์แน่นแน่น จากแฟนๆ หน้ารถแห่เด้น้อ ละซุมผู้สาวผู้แส่วัยรุ่นหนุ่มคะนอง เอาเสียงลำแอ่วร้อง น้อแอ่วร้อง พี่น้องม่วนเด้อนำกันเอ่ย จวดจังหวะมันมัน เจ้ายาวกันในวันนี้ เจ้ายาวกันเออ ในวันนี้ เด้อวันนี้เอ่ย ชีวิตเด็กหนุ่มบ้านนาเข้าสู่เมืองฟ้าเพื่อตามล่าฝัน จากถิ่นเมืองมุกดาหาร เฮ็ดงานโรงงานเสี่ยงโชคชะตา ล้มลุกคลุกคลานต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนานา บ่ยอมหันหลังกลับมา ขอตายดาบหน้าต้องไปได้ดี ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านเรื่องราวร้ายๆ มากมี มาถึงวันนี้นับว่าโชคดีเป็นบุญผมหลาย โดมแซ่บอุบล ผู้คนรู้จักมากมาย อาชีพหลักค้าขาย มีร้านส้มตำกว่า 100 สาขา มาวันนี้ได้มีรถแห่ มาวันนี้ได้มีรถแห่ ฝากพ่อแม่ถึงพ่อลุงแม่ป้าศรัทธาท่านสู่คน ขอความสนเข้าอยู่วงการ ขอความสนเข้าอยู่วงการ คันมีการมีงานเอิ้นขานวันใส จะใกล้จะไกลยินดีรับใช้เจ้าภาพศรัทธา โทรเอิ้นโทรหาเบอร์ 09090912 ต่อด้วย 34 รีบมาเร็วรีบฟ้าวโทรไปจอง บ่มีผิดหวังรับรอง จวดจวดมันมันม่วนกันเตอเติน เอาฮานี่ลุกขึ้นเซิน เซินละเซิน เซิน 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 เด้อนางเด้อ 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 เด้อ เด้อนางเด้อ ขอชวนเชิญเด้อลุกขึ้นเจ้า ขึ้นเจ้าให้มายาวนำกัน เอาให้มันสุดๆ ละม่วนหลายคักแท้ หน้ารถแห่ม่วนเฮฮาจนโดมแซ่บอุบลมาแล้วเด้อท่าน เด้อท่านมุกดาหาร เด้อละแม่นบ่อนบ้าน บ่อนบ้านเนายังถิ่นฐานเฮย มีงานคันละแม่นอยากได้ รถแห่เฮาไปเสพซองฉลองกัน สไตล์วาไรตี้มันๆ แนวลำซิ่งสนุกสนาน เครื่องเสียงก็มาตรฐาน รับประกันว่าไม่อายใคร เสียงใสเด้อเบสแน่นๆ เสียงใสเด้อเบสแน่นๆ ถืกใจแฟนหน้าฮ้านรถแห่ เจ้าภาพศรัทธามักหลายคักแท้ คักแท้ โอ้ย คักแท้ คักแท้ ไปแว่ได้แม่นมีงาน 10 นิ้วกราบกราน แฟนๆ ทุกคน โดมแซ่บอุบลอย่าลืมเด้อ ให้เชียร์ไว้เอ่ย